มันจุกเก่งมันจุกเก่งปีศาจทัฟฟี่มันจุกเก่งระวังระวังด้วยระวังด้วยปีศาจทัฟฟี่มันจุกเก่ง จุกได้ทั้งวันจุกได้ทั้งวันจุกได้เป็นปีจุก10 ปีก็ไม่ตาย10 ปีก็ไม่ตาย <laughs> ไอเชี่ยคำพูดต้องสาปจริงว่ะคำนี้ช่วยด้วย เลยแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคไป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 เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ไปเลยคนละกระบอกคนละกระบอกคนละกระบอก เออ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  เออเออเออ สวย กตุกว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ชู ตัว เรียบร้อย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 หมดแล้วหมดแล้วนักสืบเจอรี่หมดมุกแล้วนักสืบเจอรี่หมดมุกแล้ว เดี๋ยวผมจะฆ่าเขา โอเค โอเคไม่ได้ไม่ได้ฝืนฝืนเพื่อนเพื่อนฝืนกันไปเพื่อนฝืนกันไปเรียบร้อย เรียบร้อยสวยงามครับผมอันนี้เขาฝืนนะฟังเสียงไป โอ้ยเนาะ โอเคโอเค โอเคโอเคเรียบร้อย ไม่ให้ช่วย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 นี่คือความเก่งของ Lightning ตีสตันครับทุกคนอันนี้จำไว้เลยความเก่งของโอ้โห
Chase. A robot mouse is on play.
โอ้ ขอร้องล่ะ สวย
Cheese.
โอเค ไปเด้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 เอาเด้ครับเอาเด้ครับก็มาเด้ครับสวยครับผม วู้
Leave me alone! The mice have picked up
โอเค นายสุนายสุนายสุ
Rescued.
โอเควางโล่ไว้ก่อนแล้วก็มัดเรียบร้อยตาย
A mouse has been eliminated.
น้ำแข็ง สวยสวยมันอยู่ในการคำนวณของผมหมดแล้วขอโทษทีนะครับผมโอ้โหสวยครับผม เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
Bye, have a great time.
บ้านะ บ้า บ้านะ บ้านะ ลงเอายงเอายาไม่เอาเลยเอาอะไรวะเนี่ยเดินอะไรวะเนี่ย สบาย <laughs> รับไป รุม Very good very good เอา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  โอ้โหสวยหนึ่งตัว
The mice.
อย่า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 ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหมฮะฮะมันไม่เข็ด
A mouse.
ไม่รอดไม่รอด ไม่ร
The mice have picked up some cheese.
อดไม่รอดโอ้สงสารเสียบูป่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มาเนี่ยมาเนี่ยเอาสองตัวนี้แหละ เพื่อนเลย ทิ้งเพื่อนเฉยเลยโถ่เอ้ย
The mice have picked up some cheese.
บอ ตี ของจริง โอ้โห โอ้โห เอาน้ำแข็งไปกินสักหนึ่งก้อนไหมไม่ได้หายตัวมาขออภัยครับผมจังหวะนี้โอ้ยไม้ติดโดนครับแล้วสไลด์ลงมาข้างล่างจับไม่ทันครับแล้วโยนโลกไปจังหวะนี้กระเด้ง2ฮิตซ้อนน็อก KO ไปเลยครับผมเรียกว่าเป็นการโยนที่ดีจริงครับมีน้ำแข็งจากสวารอฟกี้สามารถน็อกแมวได้ครับแต่เนื่องจากว่าแมวนั้นลุกไวนะด้วยความที่เป็นบุชอย่างที่บอกครับจังหวะนี้น้ำแข็งมาโดนทางได้ของคาร์บอนเจอรี่เฉลยเราตีไปอย่างเรียบร้อยครับน็อก KO เป็นที่เรียบร้อยครับบ้าไปแล้วนะไอสไตล์ช็อตชัดๆครับจุดนี้จุดนี้ใช่จุดนี้เนื่องจากว่าหายตัวเลเวล3มีการรีเลือดทำให้ damage ที่ควรจะตายมันมีการรีกลับมานิดหน่อยทำให้ไม่ตายครับระเบิดกว่าเลเวล3ตรงนี้ แต่ว่าวางระเบิดไปจังหวะนี้โดนทางด้านของน้องเป็ด stun แล้วระเบิดใส่ทีมเดียวกันไปผู้เล่นแมวไม่ได้ยังไงยังไงเอายังไงเอายังไงโอ้กินยาสุบับอาราจีไปแป้งล่างบ้าแล้ว <laughs> อาราจีเอ้ย <laughs> สวยสวยสวย มันไม่จบอย่างง่ายๆอย่างนั้นหรอกเอ้ยสวย ไม่ เทก่อนเทก่อน อ้าวมีเลือดเหล็กเคลียร์เลือดเหล็กก่อนเคลียร์เลือดเหล็กก่อนเคลียร์เลือดเหล็กก่อน อ้าว โอเค โอเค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  โอเค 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 ไป ไม่ยอมหรอกนะ อย่านะ ทำอะไรได้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บฮึบ ฮึบ <laughs> ไม่เจ็บ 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 <laughs> มาอย่าคิดว่าฉันจะยอมอย่าคิดว่าฉันจะยอมไม่นะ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 เอ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นผมจะ ตาย โอเคโอเคพอละพอละพอละ
Bye, have a great time.
โอเคจริงๆครับผม ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ